ข่าวดีสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ลงวันไหน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่านั้นจะหมดอายุเมื่อไหร่ดูด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ รวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือบัตรเก่านั้นจะหมดอายุในวันไหนช่วงไหนนะคะ หลังจากที่มีข่าวเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะในปี 2565 นี้นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมข่าวสารนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวัน จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสวัสดิการของทางภาครัฐนะคะ
รายละเอียดบัตรคนจนมาแล้วนะครับแต่ว่ามันโอ้โหยิบย่อยรายละเอียดมากนะฮะเอาฟังกันดีๆตั้งใจฟังกันดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่นะครับ รองรับได้20ล้านคนด้วยกันเพิ่มนะฮะจากเดิม13ล้านตอนนี้เพิ่มเป็น20ล้านสำหรับปีนี้ เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่รัฐมนตรีแถลงบอกว่าไตรมาสที่3ถ้านับเป็นไตรมาสที่3ในการเริ่มลงทะเบียนก็ประมาณเดือนสิงหาคมอันนี้ประมาณการยังไม่ระบุชัดเจนนะจ๊ะ ฟังไว้ก่อนส่วนจะเริ่มใช้เมื่อไหร่เขาบอกไตรมาสที่4ไตรมาสที่4ก็ประมาณ1ตุลาคมนะฮะนี่คือไตรมาสที่4อันนี้เป็นกรอบมันกว้างมากนะฮะยังไม่ได้ระบุวันชัดเจนหรือว่าอะไรชัดเจนนะอันนี้ฟังเป็นความรู้ไปก่อนแต่ทีนี้สิ่งที่ต้องมาฟังเป็นความรู้ก็คือว่าหลักเกณฑ์โอ้โหมันละเอียดยิบย่อยไปหมดเลยครับ หนึ่งก็คือว่าจะต้องพิจารณาเป็นทั้งรายบุคคลและรายครอบครัวไปด้วยมิฉะนั้นหลักเกณฑ์มันเยอะมากฮะมีหลักเกณฑ์ทั้งหมด7ข้อด้วยกันอย่างน้อยนะ สัญชาติไทยอายุ18ปี ไม่ใช่พระไม่ใช่นักบวชนะครับไม่ใช่ผู้ต้องขัง ไม่ใช่คนที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือรับเงินจากองค์กรและหน่วยงานราชการนะจ๊ะ ไม่รับบำเหน็จไม่รับบำนาญด้วยเกณฑ์นี้มีทั้งปรับใหม่นะฮะเป็นเกณฑ์บุคคลและครอบครัวนะฮะดูรายได้ก่อนนะครับ เป็นบุคคลและครอบครัวรายได้ต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ แล้วพิจารณาครอบครัวยังไงคำถามเกิดขึ้นในหัวรัฐมนตรีอธิบายว่าก็พิจารณาเป็นรายครอบครัวและหารเฉลี่ยครับพ่อแม่ลูก3คนพ่อมีรายได้แม่มีรายได้ลูกไม่มีรายได้เอา3หารครับ ก็จะเป็นเกณฑ์เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 ของคุณเกินหรือเปล่า มาดูเรื่องของเงินฝากพันธบัตรสลากกินแบ่งต่างๆนะฮะ ต้องไม่เกิน 100,000 บาทแต่คำว่าไม่เกิน 100,000 บาทเนี่ยมันก็ต้องไปพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันนับจากวันไหนล่ะเงินในบัญชีของฉันน่ะที่ไม่เกิน 100,000 บาท แต่ก็อาจจะถอนออกมาไม่ทันแล้วนะมาดูวงเงินกู้กันบ้างครับ ใครเป็นหนี้บัตรเครดิต ปีนี้ใหม่ฮะใครเป็นหนี้บัตรเครดิตคุณลงทะเบียนบัตรคนจนไม่ได้นะครับ มาดูวงเงินกู้นะฮะถ้าสมมติกู้เงินซื้อบ้านนะกู้เงินซื้อบ้านเนี่ยต้องไม่เกิน 1.5 ล้านนะฮะ กู้เงินซื้อรถ ซื้อรถเนี่ยวงเงินกู้ไม่เกิน1 ล้านครับ การถือครองที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็แยกย่อยกันไปอีก แบ่งเป็นคนโสดกับคนมีครอบครัวครับ คนโสด ถ้าคุณปลูกบ้านเฉยๆ ที่ต้องไม่เกิน1ไร่ แต่ถ้าปลูกบ้านทำการเกษตรด้วยไม่เกิน10ไร่ครับ แต่ถ้าคนมีครอบครัวนะครับ ถ้าปลูกบ้านเฉยๆนะครับ ปลูกบ้านก็ต้องไม่เกิน2ไร่ ถ้าทำการเกษตรด้วยปลูกบ้านด้วยต้องไม่เกิน20ไร่ครับ ห้องชุดหรือว่าใครมีห้องอยู่ ถ้าเป็นคนโสดต้องไม่เกิน25ตารางเมตร ถ้าเป็นคนมีครอบครัวนะครับต้องไม่เกิน35ตารางเมตร โอ้แยกย่อยไปอีก อย่างที่บอกฮะรายละเอียดมันยิบย่อยมาก ถ้าคุณไม่ได้คุณสามารถอุทธรณ์ได้ด้วยนะครับ ลงทะเบียนผ่านทางไหนรอคณะกรรมการครับ